เป็นไงคะpeterpan วันนี้รู้สึกกี่ลูกคะ
วันนี้ได้ไปถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ2-3ลูกได้ครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้สักลูกแล้ว
เราเล่นกีฬานี้อยู่แล้วนะคะ
ปกติใช่ครับเล่นบาสเล่นวอลเลย์ฮะแต่ว่าบาสเนี่ยห่างมานานแล้วเพิ่งมาซ้อมแบบเต็มที่เลยซ้อมมาแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เลยฮะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยไม่ใช่เลยครับเพื่อไม่ให้บาดเจ็บแต่สุดท้ายแล้วก็บาดเจ็บ <laughs> นิดนึงมีบาดเจ็บเข่านิดนึงฮะ ซ้อมใหญ่เมื่อวานครับชนกับ น้องมีนครับน้องมีนหรือพี่มีนไม่รู้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรคือผมว่ามันเป็นกีฬาปะทะอยู่แล้วมันเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ฮะใช่
วันนี้เราก็ทำได้หลายแต้มแล้วเหมือนกัน
อะไรนะครับ
เราก็ทำได้หลายแต้มอยู่
ก็โอเคอยู่ครับสนุกคือเราทำแต้มเราก็ดีใจแหละแต่คือตอนที่เพื่อนๆทำแต้มได้ด้วยอ่ะมันกว่าอีกลุ้นมันมากจริงๆแบบนั่งไม่ติดฮะวันนี้ก็คือไม่ได้นั่งเลย <laughs> ใช่ครับ
อัปเดตเรื่องงานกันบ้าง มีผลงานอะไรที่แอบโปรเจกต์อะไรที่แอบทำอยู่หรือเปล่า
ครับ โอ้โหงานแอบๆแล้วฮะไม่ค่อยมีหรอกครับมี ตอนนี้เปิดเผยหมดแล้วตอนแรกก็จะมีเรื่องลออจันเนี่ยแหละครับที่ยังไม่เปิดแต่ตอนนี้มี กำลังถ่ายทำนะครับมีเรื่องลออจันกับเรื่องพรหมลิขิตครับผมแล้วก็ปีหน้าแต่ปีหน้าที่จะ on air นะครับก็จะมี หมอหลวงต้นปีนะแล้วก็ตามมาด้วยอาจจะเป็นพรหมลิขิต แล้วก็ เดี๋ยวก็มีลออจันเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่แบบรับเชิญบ้างอะไรบ้างก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
แต่ละเรื่องแบบ character
ต่างกันหมดเลยฮะแต่ละตัวถึงแม้ว่าจะมีพีเรียดประมาณ 2-3 เรื่องแต่ว่าเรื่องไงอะ character แล้วก็ยุคสมัยต่างกันนิดนึงฮะแล้วก็พื้นฐานของตัวละครเนี่ยก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง
เรื่องไหนที่เป็น character เรา
พลิกเลยพลิก character เหรอ ก็พลิกกับหลายหลายหลายตัวนะครับอย่างลออจันเนี่ยมันก็จะมีความซับซ้อนของตัวละครนิดนึงแบบว่ามันจะ เขาจะเป็นตัวละครที่มีความฝันนะแต่ว่าเขาก็มีปมอะไรหลายๆอย่างทำให้เขาต้องการทำอะไรหลายๆอย่างให้ได้มาไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะสุดท้ายเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของอย่างหมอหลวงเนี่ยเขามีความใหญ่ในตัวละครที่แบบว่า เขาอายุประมาณเราเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเป็นเจ้าเป็นเชื้อพระวงศ์อะไรเงี้ยเขาต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของแผ่นดินอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับตัวละครที่กำลังแบบทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
ภายในมกรานะครับคาดว่าจะมีละครเรื่องหมอหลวงครับให้ทุกคนได้ติดตามกันและหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องพรหมลิขิตแล้วก็น่าจะเป็นลออจันทร์ครับแต่ยังไงก็ฝากติดตามอัปเดตกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางIG peterpan นะครับ peterpan Z_W แล้วก็ตอนนี้ทำ YouTube อยู่กำลังทำอย่างขันแข็งเลยนะทุกคน peterpan Cake ก็ฝากด้วยสามารถไปติดตามได้แล้วก็มีอะไรให้สนุกๆติดตามแน่นอนอยู่ตลอดฮะ เรียบร้อยไหมฮะขอบคุณมากครับ